แบบฝึกหัด 3.7 หน้า 109 นะคะ ให้นักเรียนเขียนกราฟเส้นจากข้อมูลที่กำหนด ข้อที่ 2 นะคะ เป็นข้อมูลระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ ช่วงเย็นของวันที่ 21 ถึง 25 กันยายน พ.ศ. 2561 โดยในตารางนะคะ ระบุวันที่และระดับน้ำมีหน่วยเป็นเมตร ที่มานะคะมาจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ให้นักเรียนนำไปเขียนเป็นกราฟเส้นนะคะ ชื่อแผนภูมินะคะก็คือระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ ช่วงเย็นของวันที่ 21 ถึง 25 กันยายน พ.ศ. 2561 นะคะ เส้นในแนวนอนนะคะ เราจะให้เป็นวันที่นะคะ โดยมีวันที่ 21 นะคะ วันที่ 22 วันที่ 23 วันที่ 24 และวันที่ 25 นะคะ ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ จะระบุเป็นระดับน้ำหน่วยเป็นเมตรนะคะ โดยตัวเลขนะคะ เริ่มที่ 0 และย่นระยะนะคะ เริ่มจาก 1.30 1.40 1.50 วันที่ 21 นะคะ ระดับน้ำ 1.48 1.40 อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 1.45 1.48 ก็จะนับไปอีก 3 ช่องนะคะ ต่อไปค่ะวันที่ 22 นะคะ ระดับน้ำ 1.46 1.45 คือตรงนี้นะคะ 1.46 นับขึ้นไปอีก 1 ช่องเล็ก ต่อไปวันที่ 23 นะคะ ระดับน้ำ 1.40 1.40 นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะวันที่ 24 นะคะ ระดับน้ำ 1.42 1.40 คือตรงนี้นะคะ นับขึ้นไปอีก 2 ช่องเล็ก ได้เป็น 1.42 ต่อไปค่ะวันที่ 25 นะคะ ระดับน้ำ 1.36 1.35 คือตรงนี้นะคะ 1.36 นับไปอีก 1 ช่องเล็ก ต่อไปนะคะเราก็จะลากเส้นเชื่อมจุดที่เราจุดไว้นะคะ เราก็จะได้กราฟเส้นมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างนะคะนักเรียนระบุที่มานะคะ กรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือ เราก็จะได้กราฟเส้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ